ทำไมคนขยันและทำงานหนักทุกคนถึงไม่รวย เพราะเหตุนี้แม้ว่าความขยันจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการประสบความสำเร็จ แต่การขยันอย่างไร้ทิศทางหรือขาดการวางแผนที่ดี อาจทำให้คนจำนวนมากต้องทำงานหนัก โดยที่ชีวิตไม่ก้าวหน้า และไม่มีความมั่นคงทางการเงิน หากคุณกำลังสงสัยว่าทำไมความขยันของคุณยังไม่เปลี่ยนเป็นความมั่งคั่ง นี่คือคำตอบที่ควรรู้ พร้อมอธิบายให้ลึกซึ้งและยกตัวอย่างที่ชัดเจนในแต่ละข้อ หนึ่ง ขยันผิดที่ผิดเวลา ความขยันโดยปราศจากการวิเคราะห์ว่า สิ่งที่ทำอยู่นั้นคุ้มค่าและถูกต้องหรือไม่ อาจทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เช่น การทำงานหนักในสิ่งที่ไม่มีความต้องการในตลาด หรือไม่มีศักยภาพในการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น ความขยันที่ไม่ได้ตั้งคำถามถึงประโยชน์ของงาน หรือการพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมกับโอกาสใหม่ๆ ทำให้การลงทุนเวลาและพลังงานไปในสิ่งที่ไม่มีอนาคต เช่น งานที่ใช้แรงอย่างเดียวแต่ไม่ได้เพิ่มทักษะหรือโอกาสเติบโต ตัวอย่างเช่น ชายคนหนึ่งทำงานหนักทุกวันในร้านขายของชำเล็กๆ โดยไม่ได้วิเคราะห์ว่าร้านค้าของเขาขายของแบบเดิมๆ ที่ตลาดไม่มีความต้องการ เขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนสินค้าหรือพัฒนาการตลาดเพื่อเพิ่มยอดขาย สอง ทำงานหนักแต่ไม่วางแผนการเงิน การมีรายได้มากไม่ได้แปลว่าจะทำให้รวย หากคุณไม่จัดการกับรายได้ที่เข้ามาอย่างมีประสิทธิภาพ หลายคนมุ่งเน้นแค่การหาเงิน แต่ไม่ได้เรียนรู้วิธีการเก็บออม ลงทุน หรือกระจายความเสี่ยง การทำงานหนักเพื่อหาเงินเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้วางแผนว่าจะจัดสรรเงินอย่างไร เช่น เก็บออมเท่าไหร่ ใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็นแค่ไหน หรือจะลงทุนให้เงินงอกเงยอย่างไร ทำให้รายได้ที่เพิ่มขึ้นหมดไปโดยไม่เกิดผลตอบแทนระยะยาว ตัวอย่างเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งทำงานหนักทั้งกลางวัน และกลางคืนเพื่อหารายได้พิเศษ แต่เงินที่ได้มาถูกนำไปซื้อเสื้อผ้าแฟชั่นใหม่ล่าสุด และจ่ายหนี้บัตรเครดิตที่ใช้เกินตัวทุกเดือน สาม อยู่ในระบบที่ไม่มีโอกาสเติบโต หลายคนทำงานในองค์กร หรือสายงานที่ไม่มีศักยภาพในการเพิ่มรายได้ ไม่ว่าจะทำงานหนักเพียงใด รายได้ก็ยังคงที่หรือเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย เพราะโครงสร้างของงานหรือองค์กรนั้นไม่มีช่องทางให้พัฒนา บางองค์กรจำกัดการเติบโตของพนักงาน เช่น ไม่มีนโยบายเลื่อนตำแหน่ง หรือไม่ให้ค่าตอบแทนตามผลงาน ซึ่งทำให้คนที่ขยันก็ไม่ต่างจากคนที่ทำงานแบบปกติ เพราะไม่มีแรงจูงใจในการพัฒนา ตัวอย่างเช่น ชายคนหนึ่งทำงานในสายงานที่ไม่ต้องการทักษะใหม่ๆ เช่น งานพิมพ์เอกสารในสำนักงานขนาดเล็ก แม้จะทำงานหนัก แต่บริษัทไม่มีนโยบายเพิ่มเงินเดือนหรือเลื่อนตำแหน่ง ทำให้เขาไม่มีทางเพิ่มรายได้ สี่ ขาดการลงทุนในตัวเอง ความขยันในการทำงานประจำอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะทำให้รวยได้ หากคุณไม่หมั่นพัฒนาทักษะหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง การลงทุนในตัวเองคือการใช้เวลาและทรัพยากรเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ทำให้คุณมีคุณค่ามากขึ้น เช่น การเรียนทักษะใหม่ที่ตลาดต้องการ การพัฒนาภาษา หรือการสร้างเครือข่ายเพื่อเปิดโอกาสใหม่ ตัวอย่างเช่น คนขยันทำงานในตำแหน่งฝ่ายผลิตในโรงงาน แต่ไม่ได้เรียนรู้การบริหารจัดการหรือวิธีปรับปรุงกระบวนการผลิต ทำให้ตำแหน่งงานของเขาไม่มีความโดดเด่น และไม่สามารถขยับไปสู่บทบาทที่สูงขึ้นได้ ห้า ขาดความกล้าในการเสี่ยง การทำงานหนักในสิ่งที่คุ้นเคย อาจทำให้ปลอดภัยในระยะสั้น แต่ไม่สร้างผลตอบแทนในระยะยาว เพราะคนรวยมักเป็นผู้ที่กล้าเสี่ยงในสิ่งใหม่ๆ ที่มีโอกาสให้ผลลัพธ์ที่มากกว่า ความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต หากคุณมัวแต่ทำงานในสิ่งที่คุ้นเคยโดยไม่ยอมเสี่ยง เช่น ลงทุนในธุรกิจใหม่ เรียนรู้สิ่งที่ยากขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน คุณจะไม่ได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น เจ้าของร้านอาหารที่เปิดขายเมนูเดิมๆมานานหลายปี แต่กลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าลองเมนูใหม่ที่กำลังได้รับความนิยม ทำให้เสียโอกาสดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ หก ใช้เงินตามใจมากกว่าวางแผน ความขยันหาเงินไม่ได้ช่วยอะไร หากคุณไม่มีวินัยในการใช้เงิน การใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือตามกระแสทำให้เงินหายไปเร็ว โดยไม่เหลือสำหรับการเก็บออมหรือการลงทุน การวางแผนการใช้เงินอย่างมีระบบ เช่น การตั้งงบประมาณรายเดือน หรือการกันเงินสำหรับการลงทุน เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน ตัวอย่างเช่น ชายคนหนึ่งทำงานหนักและได้เงินเดือนสูง แต่ใช้เงินไปกับการซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ ทุกครั้งที่ออกมา โดยไม่ได้สนใจว่าอุปกรณ์ที่มีอยู่ยังใช้งานได้ดี เจ็ด ทำงานเพื่อคนอื่นแต่ลืมตัวเอง หลายคนทำงานหนักเพื่อให้เจ้านายหรือองค์กรพอใจ โดยไม่คำนึงถึงว่าตัวเองได้รับอะไรกลับมาบ้าง การทำงานเพื่อเป้าหมายของผู้อื่น โดยไม่ตั้งงอเป้าหมายของตัวเอง อาจทำให้คุณเป็นเพียงเครื่องมือขององค์กร โดยที่คุณไม่ได้รับการยอมรับหรือผลตอบแทนที่เหมาะสม ตัวอย่างเช่น พนักงานที่รับงานเพิ่มจากเพื่อนร่วมงานเพียง เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่ให้ความร่วมมือ แต่ไม่ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติม แปด ไม่เคยตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน การทำงานหนักโดยไม่มีเป้าหมายชัดเจนเหมือนการวิ่งไปในที่มืด คุณอาจทุ่มเทเวลาและแรงกายอย่างเต็มที่ แต่กลับไม่รู้ว่าคุณกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน การตั้งเป้าหมายทางการเงิน เช่น จำนวนเงินออมที่ต้องการในแต่ละปี หรือรายได้ที่ต้องการในอนาคต ช่วยให้คุณสามารถวางแผน และปรับวิธีการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น พนักงานคนหนึ่งทำงานล่วงเวลาทุกวันเพื่อหวังเก็บเงิน แต่ไม่เคยกำหนดชัดเจนว่าเขาต้องการเก็บเงินไว้ใช้ทำอะไร ทำให้เงินเก็บถูกรบกวนจากค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นบ่อยครั้ง เก้า ขาดการสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ การทำงานหนักเพียงลำพัง โดยไม่สร้างความสัมพันธ์หรือเครือข่ายกับผู้ที่สามารถสนับสนุน หรือเปิดโอกาสใหม่ให้คุณ อาจทำให้คุณพลาดโอกาสที่สำคัญ เครือข่ายที่ดีช่วยเพิ่มช่องทางในการพัฒนาทักษะ การเข้าถึงทรัพยากร หรือแม้แต่การแนะนำโอกาสทางธุรกิจ คนขยันที่ทำงานอย่างโดดเดี่ยว จึงเสียเปรียบในระยะยาว ตัวอย่างเช่น ช่างภาพที่มีฝีมือแต่ไม่เคยร่วมงานกับสังคมช่างภาพ หรือผู้ผลิตเนื้อหาดิจิทัลเลย ทำให้เขาพลาดโอกาสในการได้รับงานใหญ่ สิบ ไม่ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง การทำงานหนักในรูปแบบเดิมๆ โดยไม่ปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของโลก ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ล้าหลังและพลาดโอกาสใหม่ๆ โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในด้านเทคโนโลยี และพฤติกรรมผู้บริโภค หากคุณไม่พัฒนาทักษะใหม่ หรือไม่เรียนรู้วิธีการทำงานที่ทันสมัย คุณอาจเสียเปรียบคนที่ปรับตัวได้เร็วกว่า ตัวอย่างเช่น พนักงานธนาคารที่ไม่เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชันและบริการออนไลน์ จึงเสียเปรียบในสายงานที่หันมาใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สิบเอ็ด ยอมทำงานต่ำกว่าคุณค่าของตัวเอง คนขยันบางคนมักกลัวที่จะปฏิเสธงาน จึงยอมทำงานที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับความสามารถ หรือความพยายามของตัวเอง การรู้คุณค่าของตัวเอง และการเจรจาต่อรองเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณยอมรับงานที่จ่ายน้อยเกินไป คุณจะเสียเวลาและพลังงานในสิ่งที่ไม่คุ้มค่า และไม่ได้พัฒนาตัวเอง ตัวอย่างเช่น นักเขียนฟรีแลนซ์ที่รับงานเขียนบทความยาวสิบหน้าในราคาต่ำเพียง เพราะกลัวว่าจะไม่มีงานอื่นเข้ามา สิบสอง ใช้เงินซื้อความสุขระยะสั้น หลายคนทำงานหนักและรู้สึกว่าฉันควรให้รางวัลตัวเอง ด้วยการใช้จ่ายกับสิ่งฟุ่มเฟือยหรือความสุขระยะสั้น เช่นการท่องเที่ยว การให้รางวัลตัวเองเป็นเรื่องดี แต่ถ้าคุณใช้เงินมากเกินไปในสิ่งที่ไม่มีผลตอบแทนในระยะยาว เช่น การลงทุน หรือการเก็บออม คุณจะพบว่าคุณไม่มีความมั่นคงทางการเงิน ตัวอย่างเช่น พนักงานคนหนึ่งทำงานหนักมาตลอดทั้งปี และใช้โบนัสทั้งหมดกับการเที่ยวต่างประเทศ โดยไม่เก็บเงินไว้เผื่อฉุกเฉิน หรือการลงทุน สิบสาม ทำงานหลายอย่างเกินไปจนไม่มีโฟกัส การกระจายตัวไปทำงานหลายด้าน โดยไม่มีจุดโฟกัสชัดเจน ทำให้คุณไม่สามารถสร้างความเชี่ยวชาญ หรือผลลัพธ์ที่ดีในด้านใดด้านหนึ่งได้ คนที่พยายามทำทุกอย่างพร้อมกันมักไม่ได้ผลงานที่มีคุณภาพ การเลือกโฟกัสในสิ่งที่ถนัดที่สุด หรือให้ผลตอบแทนดีที่สุด จะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่น ชายคนหนึ่งทำงานเป็นพนักงานขายในเวลากลางวัน และเป็นคนขับรถส่งอาหารตอนเย็น แต่ไม่ได้มุ่งพัฒนาทักษะในการขายให้เชี่ยวชาญจนสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ สิบสี่ ไม่เคยวิเคราะห์ผลลัพธ์ของสิ่งที่ทำ การทำงานหนักโดยไม่หันกลับมาวิเคราะห์ ว่าผลลัพธ์ของสิ่งที่ทำอยู่นั้นดีหรือไม่ดี อาจทำให้คุณทำงานซ้ำในรูปแบบเดิมๆ ที่ไม่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า การวิเคราะห์ผลลัพธ์ เช่น การวัดความก้าวหน้า หรือการพิจารณาว่าความพยายามของคุณนำไปสู่เป้าหมายหรือไม่ ช่วยให้คุณปรับปรุง และพัฒนาวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ผู้จัดการร้านค้าปลีกที่ยังคงใช้วิธีโปรโมทสินค้าผ่านใบปลิวที่มีค่าใช้จ่ายสูง แต่ไม่ได้วัดผลว่ากลยุทธ์นี้สร้างยอดขายเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ ความขยันเพียงอย่างเดียวไม่สามารถรับประกันความมั่งคั่งได้ หากปราศจากการวางแผน การพัฒนาตัวเอง และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ คนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยคือคนที่ขยันอย่างชาญฉลาด มองการไกล และเลือกลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว การเปลี่ยนวิธีคิดและการทำงานให้เป็นระบบ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ